สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว
รีวิวครับเอารีวิวอะไรลูก
แผ่นเยลลี่
แผ่นเยลลี่เหรอ มันเป็นยังไงล่ะ
แกะก่อน
แกะสิ
ไว้แกะได้ปะ
เออ แกะสองคนเลย ช่วยไหม โอ้โห
ใช่ไหม ไม่ต้องนะ
คุณพ่อช่วยหน่อย ไหนให้คุณพ่อแกะอันหนึ่ง
แม่
อ่ะ แม่ดูสิ มันเป็นยังไง ไหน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  แม่ขอหน่อย โชว์กล้องหน่อย อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าเป็นเปเปอร์มินต์ไหนอ่ะพี่ก้อง
เดี๋ยว
กล้องอ่ะ
บอกมา
ไหนหยิบออกมาดูสิ
พ่อ
ไหน ขอโชว์ก่อน ขอโชว์ก่อน
นี่เคยกิน
มันเป็นยังไง
ถ้ามันเป็นแผ่นๆข้างในจะแกะให้ดูเหรอ
มัน อ่ะเดี๋ยวขอ อ๋อ อ่ะแกะถุงพลาสติกออก
ต้องแกะให้หน่อย
นี่ มันเป็นเปเปอร์มินต์ เป็นแผ่นๆ
เปเปอร์มิ้นเคยกินพ่อแกะให้หน่อย
มาดูสิ ไหนไหนไหน เดี๋ยวแม่ขอก่อน แม่ขอดูหน่อย
ต้องแกะเองนะต้องแกะ
อ๋อ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ลองดูสิ
นี่ไงแผ่นบางๆแบบนี้แม่
ไหนครับ มันเป็นแบบนี้ อ๋อ ไหน อุ้ย มันไม่ได้แกะอย่างนั้นหรือเปล่าลูก ทำไมลูกแกะอย่างนั้นล่ะ มันเลื่อนเอาเฉยๆนะลูก
อ๋อไม่บอกต้องก่อน
เอาก็ลูกวิ่งก็ลูกจะทำเองนี่นะ มันเลื่อนเอาเฉยๆ พังแล้วมั้ง ไหนบิ๊กไบค์แม่จ๋าดูนี่นานหกหมดแล้วบิ๊กไบค์นี่ที่มือแม่จ๋า หมดกัน <laughs> นี่จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ รสชาติเป็นยังไง เป็นไงบ้างรสชาติ ไหน จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้
เวลากินเข้าไปเวลามันติดปากเวลาโดนน้ำลายจะละลาย
แล้วรสชาติมันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงครับน้องไบร์ท
ซ่าเปรี้ยว
มันเปรี้ยวเหรอ
ซ่า ขอชิมรสพี่ก้องหน่อย
เอาก็เหมือนกันกับของตัวเองนั่นแหละ
อร่อยมากมันมีสีน้ำเงินด้วยนะ
อันนั้นสีอะไร รสอะไร มันเป็นรสอะไรลูก
องุ่นแต่มันมีสีฟ้า
อ๋อเหรอ อันนี้รสสตรอเบอรี่เปเปอร์มินต์
เปเปอร์มินเดี๋ยวแกะให้ดูอ่ะปะ
ไม่ต้องครับพอแล้ว เป็นไง
ละลายปะ
เป็นไง รสชาติมันเป็นรสอะไรลูกบิ๊กไบค์
รสองุ่นครับ
จะกินทีเดียวหมดเลยเหรอ
เปล่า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  เพราะมันอร่อยอ่ะ
อือหือ
กินเปล่ากินเปล่า คนขายกินป่ะนะ
ขอชิมได้ไหมแม่จ๋าขอชิมได้ไหม
มันกินนะ
แม่จ๋าขอชิมนะ มันกินกระดาษเลยอะลูก
มันกระดาษปะ
อ่ะคุณจีไหม
อุ้ยคุณพ่อมีอะไรมา อุนจิสอดไส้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  ลองดูสิมันเป็นยังไงพี่ก้องโชว์ก่อนนะ
อุ้ย
โชว์หน่อยพี่ก้องโชว์กล้องหน่อยลูก
แป๊บนึงเก็บไว้
เก็บก่อนไหนโชว์อุนจิสิ เฮ้ย เหมือนไหมไหน ไหนขอดูข้างในอ๋อกัดไหนมีไส้ไหน ไหนดูไส้
สตรอเบอรี่
เอา
เป็นไม้เมโลค่ะ
อ๋อมันเป็นมัชเมลโล่เหรอมีกี่รสอะ
ลองดูหน่อย
เมื่อกี้รสอะไรอุ้ยอันนี้รสอะไรลูก
บลูเบอรี่
พี่ไบร์ทกินอุนจิไหม อุนจิสอดไส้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 ไหนไหนโชว์สิ กัดได้มีไส้ไหม เฮ้ย ไส้อะไรลูก
สตรอเบอรี่
อ๋อ โอเค วันคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย